กลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้ครับโดรนมารีวิวครับ วันนี้ครับ มี อาหารมารีวิวกันนะครับ ก็คือ นี่ครับไส้กรอกเจครับ ไส้กรอกหมูเจครับ เดี๋ยวมาลองกันดูนะครับว่าเป็นยังไงครับ เป็นไส้กรอกหมูเจจากเจทิพย์นะครับ มาลองดูว่าจะอร่อยเหมือนไส้กรอก ของจริงหรือเปล่า นี่แล้วก็มีอันนึงครับ มาครับ โอ้โหโบโลน่าเจครับโบโลน่าเจ มา ดูชิ้นเต็มคำนะครับมาเดี๋ยวมาลองกันดูนะครับ เอาก็เอามาทอดกันครับก็ ตัวนี้นะครับทั้งไส้กรอกเจ แล้วก็โบโลน่าเจ ตัวนี้ก็เอ่อทำมาจาก โปรตีนถั่วเหลืองนะครับ แล้วก็มี เอ่อเครื่องปรุงนิดหน่อยครับ มีพวกแป้งสาลีนะครับ ผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองนะครับ อ่า ครับ เอาไปล้างเรียบร้อยนะครับอ๋อน้ำมันร้อนก็ลงกระทะกันเลยนะครับ ก็พอทอดพอ สุกแล้วก็ขึ้นเลยนะครับ เดี๋ยวมาลองชิมกันดูนะครับ นี่นะครับโบโลน่าเจครับ ทอดเสร็จแล้วนะครับ อ่า พักไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวทอดไส้กรอกเจหมูกันต่อนะครับ ไส้กรอกหมูเจลงแล้วนะครับ สีสันสวยงามครับ อ่า เดี๋ยวทอดกันเลยนะครับ เดี๋ยวเจอกันครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ อ่าครับ เดี๋ยวพักสะเด็ดน้ำมันนะครับ ก็ ไปลองชิมกันดูนะครับ จิ้มซอสนะครับ หรือว่าจะ เอาไปทำเมนูยำก็ได้นะครับ ไส้กรอกเจ หมูเจนะครับ โบโลน่าเจนะครับ อ่า ครับ จัดจานนะครับ อ่า ครับ เราก็มาจัดจานกันเรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้ชิมกันไปเยอะเลยครับ ชิมกันจนเหลือแค่นี้ครับ มา ไส้กรอกหมูเจนะครับ แล้วก็ โบโลน่าเจครับ อ่า อันนี้ครับก็ มาลองชิมกันดูเลยนะครับ สดๆนะครับ อ่า อืม ครับ มีความเป็นไส้กรอกหมู อืม อร่อยทีเดียวเลยครับ ตอนนี้ก็ ขอจิ้มนะครับ แบบจิ้มน้ำจิ้ม สำหรับคนคนชอบจิ้มน้ำจิ้มนะครับ อ่าวันนี้เตรียมน้ำจิ้ม อันนี้น้ำจิ้มไม่เจนะครับ น้ำจิ้มสุกี้ อืม ก็ จะทำเป็นอาหารว่างนะครับ ก็กินเล่นได้ครับ หรือว่า จะเอาไปยำ ยำมาม่ายำวุ้นเส้น ยำไส้กรอก ได้เลยนะครับ นี่ครับ โบโลน่าเจ ก็ตัวเนื้อไส้กรอกครับ มีมีความหนึบอยู่นะครับ มีความหนึบอยู่ เคี้ยวเพลินเลยครับ เคี้ยวเพลินมาก นี่ครับโบโลน่าเจครับ มา อื้อหื
เพียวๆนะครับ มีความเหมือนเลยทีเดียวครับโบโลน่าเจ อร่อยเยี่ยมครับ ขอชิมด้วย เพลินมากครับช่วงนี้นะครับก็ ใกล้แล้วนะครับเทศกาลกินเจ ซ้อมไว้ก่อนเลยนะครับ นี่ครับก็จากเจทิพย์นะครับส่งมาให้ชิม อืม เพลินครับ อิ่มได้อย่างได้บุญด้วยนะครับ ทาง เจทิพย์นะครับช่วงนี้ก็เขา มีจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับ ของเมนูเจครับใกล้แล้วนะครับลองไปติดตามกันดูนะครับเจอกันคราวหน้าครับ เรามารีวิว วันนี้กินเจอิ่มได้บุญขอบคุณครับ